ดีใจดิดีใจดีใจเร็วดีใจเย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถอยหน่อยดิเดินถอยหน่อยดิสวัสดีครับ
จุ๊บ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 
จุ๊บอืมสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
เต้นกังันำมาเต้นกังนำ
บ อาจจะเต้นกำน้ำเร็วเต้นกำน้ำ
นี่กังนำ
อ่านี่กำนำนี่กังนำตายไหนเต้นเต้นโชว์เร็ว เนี่ยเนี่ย เนี่ย
นี่ บีบบีบ
บีบี
บีบบีบ
เล่นกล้องเล่นกล้อง หลานฉันเล่นกล้องสวัสดีครับ
เฮ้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 
บ๊ายบาย
ทางนู้นนี่เดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น
บ๊ายบาย
เออเฮ้เฮ้
จุ๊บจุ๊บ เต้นกำนำเดี๋ยวเต้นกำนำ จูจะจุ๊บอย่างเดียวเลยคนนี้จะจุ๊บอย่างเดียวเลยครับจะจุ๊บอย่างเดียวครับ พอยัง